เมียผมเป็นคนทำงานหนัก ผมเลยซื้อชุดซาวน่าเอ้ยพวกเองนี่มันยุ่งจริงๆ ทั้งชุดประกอบด้วยพรมรองพื้น เก้าอี้หัวลำโพง ผ้าขนหนูที่ปิดไข่ได้แค่อย่างเดียวหม้อต้มอบไอ้น้ำรำคาญจริงพวกเองเนี่ย ถุงสมุนไพร ตู้อบซาวน่าพอประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ แม่ยังไม่ทันตื่นเลยพวกเองก็มาลื้อหมดแล้ว
อะไรเนี่ย
เธอต้องรักฉันมากขึ้นแน่ๆเลย
ใช่เพราะว่ากูสามารถขังแมวได้ตอนที่แมวมันวุ่นวาย
ไหนดูสิโอ้ย
นี่เก้าอี้แน่เหรอแค่ตูดฉันก็ได้แค่ครึ่งเดียวเองนะมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> มันคือเครื่องอบซาวน่าขนาดพกพามินิ
แล้วก็นั่ง
ใช่
หัวเข่าบาเป็นเครื่องทรมานคนเหรอมึง
ทำไม ก็มัน size mini ไง
ดูเมียคุณด้วยค่ะสูง173ค่ะขายาวอีกนะคะ
<laughs> ก็นั่งคุกเข่าสิอยู่อย่างนั้นอ่ะทีนี้ปิด
ทำไมต้องรู้ซิปเองด้วย
ก็มันรูดจากข้างในได้ นั่นแหละรูดซิปตรงนั้นเลย
ทำไมมันดูอนาถาอย่างนี้ดูหัวเข่ากูสิ
รูดให้มิดสิไม่งั้นมันใช้ไม่ได้
แล้วมันจะรูดได้ยังไงติดบา
<laughs> เป็นคนบ่าใหญ่เหรอจ๊ะนั่นแหละเวลาออกไปน้ำจ้าก็ที่เอามาคลุมหัวได้ด้วยเนี่ย
กูเป็นผู้เฒ่าเต่าเลยนะเนี่ย
<laughs> เปิดเครื่องปุ๊บซาวน่า20 นาทีดีขึ้นเลยสุขภาพ
สงสารตัวเองภูมิใจมากเหรอนี่ถ้าเกิดว่ายืดตัวเต็มที่นี่คือซิปแตกเลยนะ
<laughs> ออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกยังไงล่ะ
รูดซิปเปิดสิ
เดี๋ยว
เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังไม่ใช่เหรอทำไมแค่นี้ไม่เป็นฮะ
เครื่องทรมานตนชัด
<laughs> มีฟังก์ชันเสริมด้วยนะ
ฟังก์ชัน <laughs> เดียวกูก็จะร้องไห้แล้วยังมี option ต่อไปอีกเหรอ
ใช่เห็นไหมรูข้างๆในรูอะไร
สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตอนอยู่ในตู้เหรอ
ทำไมออกมาท่าอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ก็มึงดูก่อนสินั่นนายอีมูมูปีนอยู่น่ะเครื่องทรมานตนชัดๆดูเก้าอี้ก็ไม่ไปถึงข้างหลังแค่กูนั่งแป๊บเดียวบุบแล้ว
จริงอ่ะ
ถ้ากูไม่เป็นบาดทะยักตายก็ดีถ้ากูไม่โดนไฟฟ้าช็อตตายก็โอเค
เธอก็แค่เอาขาแหย่เข้าไป
นี่พูดจริงเหรอ
จริงเผื่อไม่ต้องอาบน้ำไงทำเสร็จก็ล้างแต่ขาเห็นไหมเป็นที่ซาวน่าขาได้ด้วย
อุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำเริ่มแล้วค่ะ
ไอเทมนี้ให้กี่คะแนนดีจ๊ะ
ไม่กล้าให้คะแนนคิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วอย่างนี้จะให้ฉันเติมน้ำแล้วทดลองใช้จริงเลยไหมจ๊ะ
เป็น20 นาทีที่ทรมานมากลุ้นไงว่ากูจะไหวไหมนั่งอยู่อย่างเงี้ยสรุปซื้อเท่าไหร่นะ
1,000
กูไปหาหมอคลายกล้ามเนื้ออีกเท่าไหร่แฮชแท็กแล้วดูสภาพ
ก็ได้อยู่นะนั่งก็สบายดีไม่ปวดไหล่นี่ไงนั่งสบายจะตายเธอมันอคติ
ตัวก็ไม่ได้เล็กเนาะเหมาะกับชะนีหรือผู้ชายที่สูงไม่เกิน160ค่ะ
ท่าน182นั่งหลังตรงเครื่องยังเอาอยู่เลยเห็นไหมพื้นที่มันเล็กมันก็เป็นรุ่นประหยัดน้ำด้วยเนี่ย
ประหยัดค่าน้ำได้อีก
ขนาดตู้ยังมีพื้นที่ให้เธอเข้ามาได้อีกคนนึงเลยนะ
ให้กูเข้าไปทำอะไรพ่อยังนี่ปกติอยู่ลูกๆขาลูกๆขาเดี๋ยวฉันทำให้ทุกอย่างเลยแล้วหยุดเล่นพี่เลนแบบนี้นะ
กางเต็นท์กลางป่าใช้อันนี้แทนเต็นท์ได้ด้วยนะ
มึงไปนอนคนเดียวเลยค่ะไปนอนคนเดียวเลยค่ะ